ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่57เป็นใครกันผู้ต่ำต้อยขวงเทียนสำนักตี้หลิงขอความกรุณาสหายอย่าได้ก้าวก่ายบุรุษชุดเหลืองผู้หนึ่งกวาดมองรอบทิศแล้วเอ่ยขึ้นมา บุรุษเป็นฝูงรุมรังแกสตรีคนหนึ่งพูดออกไปไม่กลัวเสื่อมเสียหน้าตาสำนักตี้หลิงหรือ เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นพร้อมกับเสียงฝีก้าวที่ค่อยๆก้าวเข้ามาจากหมอกหลังจากนั้นร่างผอมสูงปรากฏแก่สายตาทุกคู่คนพอเห็นเงาร่างดังกล่าวค่อยๆเดินเข้ามานาหลานเย็นหลานเองยังคงตกตะลึงในจังหวะที่นางกำลังจะเงยหน้าขึ้นมาเพื่อกล่าวคำขอบคุณจังหวะนั้นนางต้องตกตะลึงอีกครั้งหนึ่งเมื่อใบหน้าที่มีความคุ้นเคยและถูกเก็บซ่อนอยู่ในใจของนางปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง เซียวเหยียนพอเห็นใบหน้าตกตะลึงนั้นเซียวเหยียนเองก็ยิ้มและพูดว่าเป็นไรหรือไม่เรื่องราวในอดีตนั้นยุติลงแล้วถูกคลี่คลายลงทั้งหมดตั้งแต่สำนักม่านเมฆาร่มสลายไปเซียวเหยียนเองไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องเหล่านี้พอได้ยินวาจาที่มีความอ่อนโยนแบบนั้นนาหลานเยียนหลานถึงก็เหม่อลอยเลยทีเดียวเพราะปกติแล้วนางแทบไม่เคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ออกมาจากปากของเซียวเหยียนเลย และเรื่องราวในอดีตนั้นก็เป็นเหมือนกับแผลกลางใจของบุรุษที่รักศักดิ์ศรีเยี่ยงชีพอย่างเซียวเหยียนนางเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดีกว่าคนอื่นไม่เป็นไรขอบใจเจ้ามากดวงตาของนาหลานเยียนหลานที่มีความสวยซึ้งและมีความนับสับสนอยู่ในนั้นก็เอ่ยกล่าวต่อเซียวเหยียน สหายท่านนี้ถ้าทางอยากจะเปิดฉากการแสดงวีรชนช่วยคนงามมากกะมังพอเห็นว่าเซียวเหยียนไม่สนใจพวกตนสามคนทางด้านบุรุษชุดเหลืองคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้นมาคนที่แนะนำตัวว่าเป็นห่วงเทียนใส่หัวไปเถิดเซียวเหยียนไม่คิดแม้แต่จะหันไปมองคนทั้งสามคนนั้น แต่ตัวเขายังคงเดินเข้าไปประคองนาหลานเยียนหลานและมองดูพลังสีดำที่รัดนางเอาไว้ ปานยุทธธาตุมืดนับว่าหายากจริงแต่ด้วยพลังฝีมือเจ้ากลับเลือกใช้วิธีรอบกัดพฤติกรรมน่ารังเกียจโดยแท้พอจบคำเสี่ยวเหยียนก็จับไปที่มือของนาหลานเยียนหลานหลังจากนั้นก็ปล่อยพลังงานเปลวเพลิงออกมาหลอมละลายพลังงานสีดำที่รัดอยู่บนตัวนาหลานเยียนหลานนั้นพลังงานสีดำเมื่อถูกเปลวไฟก็ถูกละลายหายไปในพริบตาเดียว บุรุษที่อยู่บนกิ่งไม้จ้องมองเสี่ยวเหยียนตาไม่กระพริบยิ่งพอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนสามารถคลี่คลายพลังงานสีดำเหล่านั้นของตนเองออกไปได้อย่างง่ายดายตัวเขายิ่งแตกตื่นหนักกว่าเดิมหลังจากพลังงานสีดำนั้นถูกทำลายไปแล้วนาหลานเยียนหลานสามารถขยับร่างกายได้ครั้งหนึ่งนางพยายามจะดึงข้อมือออกมาจากมือของเสี่ยวเหยียนในจังหวะนั้นทางด้านเสี่ยวเหยียนเนี่ยยังไม่ทันได้คลายมือออกนาหลานเยียนหลานก็มีใบหน้าที่เปลี่ยนไปพร้อมกับตะโกนขึ้นว่าระวัง เซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ผุดรอยยิ้มออกมาพร้อมกับใช้ไม้บรรทัดหยวนยักษ์ฟาดกับหลังอย่างรุนแรง ไม้บรรทัดนั้นฟาดเข้าใส่หอกยาว3เล่มโดยทันทีหลังจากหอกยาว3เล่มถูกทำลายด้วยไม้บรรทัดพวกขวงเทียนเห็นแบบนั้นก็ตกตะลึงรีบถอยหลังหนีทันทีเสี่ยวเหยียนกวาดมองทั้ง3คนนั้นหลังจากนั้นก็ปักไม้บรรทัดลงดินอย่างแรงหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ใช้3,000อัศนีบาทร่างหายวับอย่างพิสดารพอเห็นว่าร่างของเสี่ยวเหยียนล่องหนไปแล้วทั้ง3คนนั้นพยายามจะใช้หลังชนกันเพื่อป้องกันศัตรูแต่มันก็สายเกินไปเพราะเสี่ยวเหยียนปรากฏเบื้องหน้าพวกเขาพร้อมกับพลังหมัดที่ดุทมิฬชกเข้าใส่ชุดเกราะทั้ง3คนดังพัวพัวพัวกำปั้นที่ชกไปยังชุดเกราะของ3คนนั้นปลดปล่อยพละกำลังที่รุนแรงออกมาทำให้ทั้ง3คนล่างปลิวละลิ้วไปคนละทิศคนละทางกระแทกกับต้นไม้ จนกระอักเลือดออกมาจู่โจมระดับจักรพรรดิ4ดาว3คนในหนึ่งท่าโจมตีให้แพ้พ่ายอย่างง่ายดายนาหลานเยียนหลานพอเห็นแบบนั้นนางก็มือปิดปากนางรู้สึกตื่นตะลึงและตกใจมากๆบุรุษผู้นี้ที่นางเคยมองว่าเป็นเศษสวะในตอนนั้นกลับมีความสามารถที่เหนือกว่านางหลายปีก่อนเป็นเช่นนี้หลายปีต่อมาก็ยังเป็นเช่นเดิมพวกขวงเทียนทั้ง3คนยังคงตกตะลึงชุดเกราะที่หลอมสร้างขึ้นมาบนร่างกายของพวกเขานั้นถูกหนึ่งหมัดของบุรุษผู้นี้โจมตีจนแตกกระจายไปแม้แต่หนึ่งท่าโจมตีพวกเขายังไม่สามารถรับเอาไว้ได้ ในรุ่นเดียวกันผู้ที่กระทำได้ถึงระดับนี้ในทวีปมัชฌิมสามารถนับรายได้เลยทีเดียวและเจ้าบุรุษหนุ่มคู่นี้เป็นใครกันแน่ที่มีความสามารถโดดเด่นถึงเพียงนี้ในจังหวะนั้นบุรุษหน้าบากคนนั้นก็หยัดยืนกายพร้อมกับตบมือแล้วรอยยิ้มที่อัปลักษณ์นั้น พร้อมกับพูดกับเซียวเหยียนว่า ไม่เลวเจ้าชื่อเซียวเหยียนงั้นหรือคนที่มีเรื่องขัดแย้งกับหอวชิระวายุคนนั้นก็คือเจ้าสินะ เซียวเหยียนเรมองบุรุษหน้าบากแวบหนึ่งหลังจากนั้น เขาก็ทำการคิดว่าบุคคลผู้นี้พลังฝีมือแกร่งกล้ายิ่งหนักต่างจากสามคนนั้นราวฟ้ากับดินเซียวเหยียนระวังด้วยเขาแข็งแกร่งมากหลังจากนาหลานเยียนหลานเอ่ยเตือนเซียวเหยียนแล้วนางก็กวักมือไปทางหมอกหนาพร้อมกับมี จิ้งจอกขาวตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาในอ้อมอกของนาง พวกมันไฉนลงมือต่อเจ้าเซียวเหยียนเอ่ยถามด้วยความสงสัยเทือกเขาเทียนมู่มีวงกฏธรรมชาติแห่งหนึ่งหากเผลอร่วงล้ำเข้าไปจะถูกขังอยู่ในนั้นจนกว่าพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงจะยุติลงและจิ้งจอกขาวธงหลิงตัวนี้มีภูมิคุ้มกันต่อวงกฏติดตามมันจะสามารถออกจากวงกฏโดยราบรื่นพวกนั้นลงมือต่อข้าก็เพราะต้องการแย่งชิงจิ้งจอกขาวตัวนี้ นาหลานเยียนหลานกล่าวอธิบายต่อเสี่ยวเหยียน พอฟังแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็กระจ่างแจ้งทันทีโชคดีที่เขาไม่ทะเร่อทะร่าบุกเข้าไปไม่อย่างนั้นอาจจะติดอยู่ในวงกฏนั้นจนสุดท้ายต้องสูญเสียเวลาไปมากมายและสิ่งที่เสี่ยวเหยียนไม่สามารถสูญเสียได้มากสุดตอนนี้ก็คือเวลานั่นเอง ข้าไม่สนใจจิ้งจอกขาวของเจ้าแต่เป็นเจ้าสามคนนี้ต้องการ บุรุษหน้าบากเอ่ยต่อว่าข้ารู้จักกับคนผู้หนึ่งของสำนักตี้หลิงก่อนเดินทางเขาขอให้ข้าพาสามคนนี้มาถึงทางเข้าวงกฏวิธีฝ่าวงกฏของข้าถือเป็นความลับของสำนักไม่อาจแบ่งปันกับผู้อื่นดังนั้นต้องหาจิ้งจอกขาวธงหลิงตัวหนึ่งมานำทางพวกเขา คงให้จิ้งจอกขาวแก่พวกเจ้าไม่ได้ฉะนั้นไปเสียเถิดข้าวางเฉินมิใช่คนลามือง่ายๆเสียด้วยสิ วางเฉินงั้นหรือ วางเฉินแห่งหอสัมปยภพงั้นหรือ หอสัมปยภพเสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนี้ก็อดจะขำในใจไม่ได้ตลอดเดินทางมานี้เขาเจอคนจากหอจตุรทิศไปแล้ว3 คนเมื่อไรจะได้เจอคนของหอดาวตกสักทีนะเสี่ยวเหยียนถ้าอย่างไรมอบจิ้งจอกขาวให้พวกเขาเถิดวางเฉินคนนี้มีนิสัยบ้าเลือดพลังฝีมือกล้าแข็งคิดว่าคงบรรลุถึงระดับจักรพรรดิขั้นสุดนานแล้วหรือกันว่าเขาเคยปะมือกับระดับบรรพบุรุษมาแล้วหลายคน นาวหลานเย็นหลานเนี่ยนางลังเลอยู่คู่หนึ่งเนื่องจากนางไม่อยากให้เสี่ยวเหยียนต้องมาเจอกับเรื่องราวที่นางกำลังเผชิญอยู่ด้วยนางจึงพูดแบบนี้ไม่มีจิ้งจอกขาวพวกเราผ่านวงกฏอย่างไรกันล่ะ หลังจากพอเห็นใบหน้าที่มีความกังวลของนาวหลานเย็นหลานเสี่ยวเหยียนก็เลยพูดว่าวางใจเถิดมอบให้เป็นหน้าที่ข้าเองพอเห็นรอยยิ้มของเสี่ยวเหยียนนาวหลานเย็นหลานกลับรู้สึกว่าถ้าอยู่กับเขาน่าจะมีความปลอดภัยที่สุดแล้วจิ้งจอกขาวพวกเจ้าอย่าหวังถ้าอยากได้ก็ต้องดูว่ามีความสามารถนั้นหรือไม่พอได้ยินแบบนั้นวางเฉินก็ยิ่งยิ้มออกมาแบบกว้างกว่าเดิมคนที่รู้จักเขาเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเมื่อไรที่เขายิ้มแบบนี้แปลว่าเขากำลังโมโหอย่างมากและความเลือดเย็นก็จะปรากฏออกมาแต่พวกเขาเหล่านั้นก็คงไม่รู้สินะว่าเสี่ยวเหยียนพูดแบบนี้ไม่มีใครมีจุดจบดีสักคนก่อนหน้านี้ไม่นานบังเอิญเจอกับถังอิงแห่งหอหมื่นกระบี่ได้ป่ามือกำเล็กน้อยเขาบอกว่าข้างหลังจะมีอีกคนที่น่าสนใจยิ่งกว่าคิดว่าคงจะหมายถึงเจ้ากำมัง วางเฉินคลายฝ่ามือช้าๆพลังงานสีดำหนาแน่นเริ่มหมุนวนรอบตัวเขาเขาจ้องหน้าเสี่ยวเหยียนเหมือนกับกำลังจ้องเหยื่อเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็ขอชมดูสักขาเจ้าน่าสนใจอย่างที่เขาพูดหรือไม่หลังจากพูดจบร่างของวางเฉินก็กลายเป็นเงาสีดำเงาหนึ่งพร้อมกับพุ่งโจมตีเข้าใส่เสี่ยวเหยียนพริบตาเดียวก็ปรากฏเบื้องหน้าเสี่ยวเหยียนพร้อมกับพลังหมัดที่ดุดัน ต่อยเข้าไปที่หัวใจของเสี่ยวเหยียนโดยทันทีระวังพอเห็นหวางเฉินเนี่ยโจมตีแบบชูระหุบทางด้านนาวหลานเยียนหลานเองก็เอ่ยเตือนขึ้นมาไม้บรรทัดหยวนยักษ์ก็ถูกตั้งตระหง่านเบื้องหน้าเสี่ยวเหยียนกระแทกกับหมัดของหวางเฉิน หัดก่อนศพกำปั้นถูกแบกกลายเป็นฝ่ามือแล้ววกอ้อมไม้บรรทัดคิดจะตะปบคอของเสี่ยวเหยียน วิธีโจมตีที่พิสดารพันลึกของหวางเฉินนั้นก่อกิ้งเป็นอย่างมาก ดูเหมือนไม่เร็วแต่พิสดารจริงๆเสี่ยวเหยียนจับจ้องบนฝ่ามือสีดำที่ขยายใหญ่ในลูกตา เปลวเพลิงสีเขียวใสเนี่ยวกวนบนกำปั้นหนึ่งหมัดซัดออกไปปะทะกับฝ่ามือของหวางเฉินกำปั้นกับฝ่ามือปะทะกันด้วยความร้อนจากเปลวไฟพิเศษทำให้ปานยุทธธาตุมืดของหวางเฉินถูกหลอมละลายอย่างไวเผชิญหน้ากับไฟพิเศษแบบนี้ปานยุทธธาตุมืดแทบไม่สามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้เลยการปะทะที่ดูเดือดแบบนี้เกิดพลังงานมหาศาลกระจายไปทั่วทำให้ต้นไม้ใหญ่หักโค่นเป็นถิวแถบ ไฟพิเศษงั้นหรือการแลกคมกำปั้นกับฝ่ามือนั้นอยู่เพียงแป๊บเดียวหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ถอยหลังออกมาวางเฉินถอยหลังติดต่อกันหลายก้าวติดปานยุทธในกายของเขาพุ่งทะลักออกมาพยายามจะดับไฟที่ฝ่ามือของตนเองนั้น ตอนนี้สีหน้าของเขาเนี่ยเครียดจัดเลยตั้งแต่เห็นเปลวไฟนั้นปรากฏออกมาพอเสี่ยวเหยียนเห็นแบบนั้นก็ทำการเก็บไม้บรรทัดหยวนยักษ์ลงแหวนบรรจุวางเฉินคนนี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งจริงแต่ปานยุทธธาตุมืดเป็นอะไรที่ไม่ถูกกับไฟวิเศษอย่างมากถึงขนาดโดนไฟวิเศษกดกำราบจนทำอะไรไม่ได้เสี่ยวเหยียนมั่นใจเจ็ดส่วนเลยทีเดียวว่าถ้าต่อสู้ต่อไปแบบนี้เขาสามารถกำจัดวางเฉินคนนี้ได้อย่างสบาย วางเฉินเองก็เหมือนจะรู้ในข้อนี้ดีหลังจากนั้นเขาทำการถอยอย่างเร็วโดยไม่สนใจพวกควงเทียนสามคนว่าจะเป็นหรือตายหลังจากนั้นก็มีเสียงเฉยชาดังขึ้นมาว่ามีหน้าถึงทำให้ทางอินพูดถึงนับว่าพอมีฝีไม้ลายมืออยู่บ้างเรื่องในวันนี้ยุติแต่เพียงเท่านี้ข้าจะรอเจ้าบนสังเวียนเฉียนซานเพียงไม่รู้เจ้าจะกล้ามาหรือไม่ โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าไปแล้วจ้า